อิ่มบุญสุขใจร่วมสืบสานวิถีถิ่นวิถีไทย กับเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี 2563 ศาลเจ้าพระซัมโปก๋งอำเภอห้วยยอดหลังใหม่ เลขที่ 109 ถนนกัลปศาสตร์ ชุมชนหลังวัดห้วยยอด เปิดโรงทานอาหารเจวันละ2มื้อ ภายใต้มาตรการCovid-19 ระหว่างวันที่ 17-25 ตุลาคม 2563 มื้อเที่ยง เริ่มเวลา 10 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา มื้อเย็น เริ่มเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาที ชีวิตวิถีใหม่ สวมหน้ากากอนามัย รักษาระยะห่าง ล้างมือ ปลอดภัย ห่างไกลโควิด-19 ตลอดเทศกาลถือศีลกินเจ
南无释迦利多，尼摩婆涅波罗揭谛舍佛来，灵多波南无那来金智须利摩诃环多萨弥萨婆诃达多。